ไม้เดียว โอ้ย แรง ก็ปลาช่อนสระน้ำนะครับผม หรือว่าผอมไม่ผอมนะครับผมปลาช่อนสระน้ำ ครับ <coughs> กัดเป็นเด็กตัวปลายอะไรนะครับผมตัวนี้ใช้สีเขียวนะครับผม มีตัวไม้เดียวเลยครับกัดเลย ใส่ ไม้สระน้ำนะครับผม น้ำกำลังลงครับผมโอเคครับขอบคุณงานด้วยนะครับเด็กตัวปลายอะไรครับผมตีล็อกข้างนะครับผม สุดยอดมากๆครับใช้สีเขียวนะครับผม